สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะต้องยอมรับนะคะว่าหลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้ามาบริหารประเทศเป็นเวลาเกือบเกือบสามเดือนแล้วนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านโดยในส่วนของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมีความคืบหน้าไปหลายเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุมัติลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศการแก้ไขปัญหารัฐวิสาหกิจที่ประสบภาวะขาดทุนนะคะซึ่งก็ได้มีการหารือการนัดแรกไปแล้วเมื่อวานนี้รวมถึงการผลักดันให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือที่เรียกกันว่า เอส เอ็ม อี เป็นวาระแห่งชาติค่ะซึ่งแม้ว่าเรื่องนี้นะคะจะยังไม่มีมาตรการช่วยเหลือที่ออกมาเป็นรูปธรรมแต่ว่าการออกมาตรการ การค้าการลงทุนนะคะรวมทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาก็ได้ส่งผลดีต่อระดับความเชื่อมั่นของนักลงทุนและประชาชนรวมถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะสะท้อนได้จากสถานการณ์ เอส เอ็ม อี ในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้นะคะพบว่าส่งสัญญาณฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดค่ะโดยเฉพาะตัวเลขการส่งออกโดยการค้าระหว่างประเทศของ เอส เอ็ม อี ในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้มีมูลค่ารวมกว่า เก้าแสนแปดหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทขยายตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ค่ะตลาดหลักๆที่สำคัญก็ได้แก่จีนญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาฮ่องกงและอินโดนีเซียส่วนกรณีที่สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะได้ระงับการให้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือว่า จี เอส พี แก่ไทยซึ่งจะส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปผู้ส่งออกไทยจะต้องเสียภาษีในอัตรานำเข้าปกติและอาจจะกระทบต่อการส่งออกสินค้าไปตลาด อี ยู สูงขึ้นนั้นนะคะก็ต้องติดตามกันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีแนวทางการช่วยเหลืออย่างไรบ้างค่ะ ขณะที่หลายหน่วยงานนะคะก็ได้เร่งดูแลช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกลำไยจากปัญหาราคาตกต่ำในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมๆกันค่ะซึ่งก็มีทั้งมาตรการกระจายผลผลิตไปจำหน่ายอย่างที่ต่างๆและการปิดป้ายราคาหน้าโรงอบนะคะเพื่อป้องกันการกดราคาด้วยค่ะโดยในส่วนของมาตรการกระจายผลผลิต ออกนอกแหล่งผลิตนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้าไปดำเนินการกระจายลำไยสดช่อผ่านสหกรณ์ทั่วประเทศโดยมีเป้าหมายกระจายลำไย ห้าพัน ตันรวมทั้งการขอความร่วมมือจากพ่อค้ารายใหญ่ทั้ง ห้า รายในการกำหนดราคาที่เหมาะสมค่ะด้านกระทรวงพาณิชย์นะคะนายสุชาติสินรัตน์รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยค่ะว่าขณะนี้ผลผลิตลำไยออกสู่ตลาดแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบจึงถือเป็นช่วงปลายฤดูค่ะแต่ว่าสถานการณ์ราคายังคงตกต่ำเป็นเพราะว่าผลผลิตส่วนใหญ่นั้นไม่โตตามขนาดที่ต้องการรวมทั้งเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ทันจึงต้องรูดเก็บเป็นลูกร่วงนะคะทำให้ราคา ต่ำกว่าแบบช่อและต้องขายเข้าโรงอบเท่านั้นกรมการค้าภายในจึงได้ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบการรับซื้อลำไยของโรงอบในพื้นที่ให้มีการปิดป้ายแสดงราคารับซื้อให้ชัดเจนในแต่ละขนาดเพื่อป้องกันการกดราคารวมทั้งให้ประชาสัมพันธ์ไปยังเกษตรกรที่ยังไม่ได้เก็บผลผลิตให้เน้นการเก็บแบบช่อเพื่อจะได้เชื่อมโยงตลาดไปนอกแหล่งผลิตที่ยังมีความต้องการสูงซึ่งจะทำให้ได้ราคาดีขึ้นค่ะ ในช่วงนี้นะคะภาคธุรกิจต่างก็เริ่มทยอยรายงานผลประกอบการครึ่งปีแรกกันแล้วค่ะซึ่งในส่วนของสถาบันการเงินก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะโดย แอล เอช Bank หรือว่าธนาคาร Land and House มีกำไรสุทธิกว่า ห้าร้อย ล้านบาทขณะที่ในครึ่งปีหลังนะคะก็จะเน้นขยายสินเชื่อตามภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวดีขึ้นค่ะ นางสถิธร พงศธรกรรมการผู้จัดการธนาคาร Land and House เปิดเผยค่ะว่าผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกธนาคารมีกำไรสุทธิ ห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ ห้าจุดเก้า โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากดอกเบี้ยสุทธิ เงินปันผลและกำไรจากเงินลงทุน มีสินเชื่อด้อยคุณภาพเพียงร้อยละ หนึ่งจุดแปดแปด ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของระบบธนาคารพาณิชย์ที่อยู่ที่ร้อยละ สองจุดสาม ด้านเงินฝากและเงินกู้ยืมเพิ่มจากปีก่อนร้อยละ เจ็ด จากการขยายตัวของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์และการเพิ่มสาขาส่วนสินทรัพย์เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะจากการมุ่งผลักดันสินเชื่อในกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีคุณภาพ สำหรับแผนกลยุทธ์ในครึ่งปีหลังนะคะยังคงเน้นขยายสินเชื่อที่มีคุณภาพการออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆรวมทั้งการทำตลาดออนไลน์ด้วย ส่วนการแก้ปัญหาการขาดทุนของการบินไทยนะคะจะมีการปรับเส้นทางการบินใหม่เพื่อหารายได้เพิ่มพร้อมกับเปิดตัวแคมเปญใหม่เพื่อดึงดูดลูกค้าด้วยค่ะเรืออากาศโทสุรพล อิสรางกุล ณ อยุธยา รักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการพาณิชย์บริษัทการบินไทยเปิดเผยถึงแผนการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหาการขาดทุนของการบินไทยค่ะว่าจะมีการปรับเส้นทางการบินทั้งหาเส้นทางบินใหม่เพื่อสร้างรายได้และยกเลิกเที่ยวบินที่ขาดทุนพร้อมปรับขนาดเครื่องบินให้เหมาะสมอาทิเพิ่มเที่ยวบินเส้นทางญี่ปุ่นจีนและสแกนดิเนเวียมากขึ้นค่ะยกเลิกเที่ยวบินยุโรปบางเส้นทางที่ต้องต่อเครื่องซึ่งก็คาดว่าแผนดังกล่าวนะคะจะทำให้กำไรเพิ่มขึ้นได้ประมาณ สามพัน ล้านบาทค่ะและล่าสุดนะคะได้มีการจัดแคมเปญ Luck is in the air รักคุณลุ้นล้านเพื่อกระตุ้นตลาดในครึ่งปีหลังโดยผู้ที่ซื้อบัตรโดยสารการบินไทยไปกลับทั้งเส้นทางในประเทศและระหว่างประเทศระหว่างวันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สามสิบ ตุลาคมนี้นะคะจะมีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรโดยสารชั้นธุรกิจฟรีทุกสัปดาห์รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทค่ะ ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้นะคะ ดัชนียังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องค่ะ ส่วนหุ้นสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังปิดตลาดไปเมื่อคืนที่ผ่านมาเนื่องจากว่านักลงทุนคลายความวิตกกังวลหลังจากที่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าสถานการณ์ในยูเครนและกาซานะคะ เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนะคะ ก็ช่วยลดแรงกดดันจากรายงานที่ระบุค่ะว่าจำนวนคนว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะคะ ส่งผลให้ดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดสี่หก จุด ไปปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดสองหก จุด NASDAQ ขยับขึ้น สิบแปดจุดแปดแปด จุด ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม จุดพอดีพอดีค่ะ ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียนะคะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าปรับตัวลดลงไป ยี่สิบจุดหกหก จุด จากแรงเทขายทำกำไรมาแตะที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าหนึ่ง จุดค่ะ ขณะที่ฮั่งเส็งของฮ่องกงเพิ่มขึ้นไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหก จุด ซึ่งก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ปิดภาคเช้าที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ ยังอยู่ในช่วงปรับฐานหลังทะยานขึ้นไปมากแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาโดยปิดภาคเช้าวันนี้ดัชนีเอ่ออยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองจุดแปดหก จุดค่ะ บวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดแปดเก้า จุด มูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบนะคะ ร่วงลงค่อนข้างแรงค่ะ หลังปิดการซื้อขายไปเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยตลาด ไนเม็กซ์ ของสหรัฐร่วงลง สอง เหรียญค่ะ ปิดที่ เก้าสิบห้า เหรียญ ห้าสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์นะคะ ร่วงลงไป สอง เหรียญ ยี่สิบเจ็ด เซนต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสอง เหรียญ หนึ่ง เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ด้านราคาทองคำในประเทศวันนี้นะคะ ทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขายออกที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนรูปพรรณขายออกที่บาทละ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ